คำว่าบังเอิญ คือสิ่งที่คนเรานั้น เรียกมันในสถานการณ์ที่น่าเหลือเชื่อ เหตุการณ์ต่างๆ ที่เหนือความคาดหมาย ผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ เฮ้ มีคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง มันช่างบังเอิญมากเลย ทำไม เขาถึงได้โชคดีขนาดนี้นะ โถ่เอ้ย ฉันเพิ่งขับรถชน ทำไมมันถึงได้ซวยขนาดนี้นะ แต่พวกคุณรู้ไหมครับ ทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องร้ายหรือเรื่องดี ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานั้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ จักรวาลได้กำหนดเส้นทางเอาไว้หมดแล้ว ต่อให้เรื่องที่ว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นได้ยากขนาดไหน ต่อให้จะเป็นโอกาสแค่หนึ่งในล้าน แต่หากว่ามันได้เกิดขึ้น นั่นก็คือสิ่งที่มันจะต้องเกิด เพราะฉะนั้น ผมอยากให้คุณศรัทธาในตัวคุณ แม้คุณจะมองไม่ออกเลยว่า คุณจะมีเรื่องบังเอิญดีๆ เข้ามาในชีวิตบ้างไหม แต่คุณจงเชื่อเถอะ มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเสมอ หากคุณ ไว้วางใจ และศรัทธา ว่ามันจะต้องมีเรื่องดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณ ท้ายที่สุดนั้น จักรวาลจะเตรียมรางวัลที่งดงาม ไว้สำหรับคุณอย่างแน่นอน และมัน ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเช่นเดียวกัน ผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับ ยังไง ผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ อย่าลืมผ่อนคลายหัวใจของคุณนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม